ดึงหน้าลดอายุ หน้าดูเด็กลงเกือบสิบปีเลยค่ะ เนียนกริบค่ะ หารอยแผลไม่เจอเลยค่ะ แต่ก่อนคนก็จะเรียกป้ากล้วยกันเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เรียกพี่กล้วยแล้วค่ะ ปัญหาของพี่คือการเล่นละครพี่ว่าหน้าในละครมันมันจะเห็นเยอะว่ามันหย่อนเยอะ มันจะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีร่องน้ำหมาก มันจะเห็นได้ชัดว่าคอเราอะไม่ตึงแล้วคอเราจะย่นแล้วแล้วคนมีแก้มอะมันก็จะมีพวงแก้มที่มันห้อยลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าพี่ควรจะดึงหน้าดึงคอติดตามชมกันนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปด้วยกันค่ะ
Happy ค่ะ ก็รู้สึกว่าเออหน้ามันก็จะแบบ ผิวดีแล้วหน้ามันก็เรียวแต่พี่ว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งดีขึ้นกว่านี้ แล้วที่สำคัญคือ พี่ไม่มีอาการปวดหัว ไม่มีอาการปวดเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งประหลาดใจมากค่ะ
อ่ารอยแผลแบบ
แค่แผล
มองแทบจะไม่เห็นเลยนี่ค่ะ รอยแผลเย็บสวยมากนะคะจะ
อืมผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ถูกใจมาก
สองปีที่ผ่านไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากเลยค่ะ หน้ายังสดใสสวยงามตึงกระชับอยู่เลยค่ะ เป็นที่ชื่นชมและชื่นชอบของทุกคนที่เห็นและสำหรับตัวเองคือมีความสุขมากค่ะ และที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือหารอยแผลไม่เจอเลยค่ะ แล้วก็ไม่เป็นคีลอยด์ไม่เป็นอะไรเลยทุกอย่างเนียนกริบค่ะ ปกติเวลาจะถ่ายรูปพี่จะพออายุเยอะนะทุกคนก็คงเป็นปัญหาคืออย่าถ่ายใกล้นะ อย่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกวันนี้พี่โอเคมุมไหนก็ได้ ขนาดเพื่อนๆนะเวลาจะถ่ายรูปร่วมกันเนี่ยเขาก็จะบอกเชิญอยู่หน้าเลยค่ะเพราะหน้าเราโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดึงหน้าลดอายุหน้าดูเด็กลงเกือบสิบปีเลยค่ะ หน้าก็ตึงคอก็กระชับต้องที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู เท่านั้นนะคะที่พี่ไว้ใจ